พระธรรมเอเสเคียล บทที่สามสิบเจ็ด พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า และทรงนำข้าพเจ้าออกมาโดยพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงวางข้าพเจ้าไว้ที่กลางหุบเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยกระดูก พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าท่องไปในหมู่กระดูก และข้าพเจ้าเห็นกระดูกเกลื่อนกลาดทั่วพื้นหุบเขา เป็นกระดูกที่แห้งมาก พระองค์ตรัสถามข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้จะกลับมีชีวิตได้ไหม ข้าพเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต พระองค์แต่ผู้เดียวที่ทรงทราบ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเผยพระวจนะแก่กระดูกเหล่านี้ว่า กระดูกแห้งเอ๋ย จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ตรัสแก่กระดูกเหล่านี้ว่า เราจะให้ลมปราณเข้าสู่เจ้า แล้วเจ้าจะกลับมีชีวิต เราจะร้อยเอ็นของเจ้า และให้เจ้ามีเลือดเนื้อ แล้วเอาผิวหนังคลุมเจ้า เราจะใส่ลมปราณให้เจ้า และเจ้าจะมีชีวิต แล้วเจ้าจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจึงเผยพระวจนะตามที่พระองค์ตรัสสั่ง ขณะที่ข้าพเจ้าเผยพระวจนะอยู่ มีเสียงดังกรุกกริก และกระดูกต่างๆมาประสานต่อเข้าด้วยกัน ข้าพเจ้ามองดูก็เห็นเอ็นและเลือดเนื้อก่อตัวขึ้นเหนือกระดูก และผิวหนังคลุมทั้งหมดไว้ แต่ร่างเหล่านั้นยังปราศจากลมปราณ แล้วพระองค์ตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะแก่ลมปราณ จงกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ลมปราณเอ๋ยจงมาจากลมทั้งสี่ทิศ และเข้าสู่ร่างที่ถูกสังหารเหล่านี้เพื่อพวกเขาจะมีชีวิต ข้าพเจ้า จึงเผยพระวจนะตามที่พระองค์ตรัสสั่ง แล้วลมปราณก็เข้าสู่ร่างเหล่านั้น พวกเขาจึงมีชีวิต ลุกขึ้นยืน และกลายเป็นกองทัพใหญ่ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กระดูกเหล่านี้คือพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมด พวกเขากล่าวว่า กระดูกของเราแห้งกรัง ความหวังของเราสูญสิ้น เราถูกทำลายแล้ว ฉะนั้น จงเผยพระวจนะแก่พวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ประชากรของเราเอ๋ย เราจะเปิดหลุมฝังศพของเจ้า และนำเจ้าออกมา เราจะพาเจ้ากลับสู่ดินแดนอิสราเอล เมื่อนั้นแหละ ประชากรของเราเอ๋ย เจ้าจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์เมื่อเราเปิดหลุมฝังศพของเจ้าและนำเจ้าออกมา เราจะใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า และเจ้าจะมีชีวิตอยู่ เราจะให้เจ้าตั้งรกรากในดินแดนของเจ้าเอง เมื่อนั้นเจ้าจะรู้ว่า เราผู้เป็นพระยาเวห์ได้ลั่นวาจาไว้ และเราก็ทำตามนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเอาไม้อันหนึ่งมา และเขียนลงว่า ของยูดาห์กับอิสราเอล ซึ่งเป็นพวกพ้อง และเอาไม้อีกอันหนึ่งมาเขียนลงว่า ของเอฟราอิมของโยเซฟ และวงวานอิสราเอลทั้งหมด ซึ่งเป็นพวกพ้อง จงประกอบไม้ทั้งสองเข้าด้วยกัน ให้เป็นไม้อันเดียวอยู่ในมือของเจ้า เมื่อพี่น้องร่วมชาติของเจ้าถามเจ้าว่า เจ้าจะไม่บอกเราหรือว่าที่เจ้าทำเช่นนั้นหมายความว่าอะไร จงบอกพวกเขาว่าพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เราจะเอาไม้ของโยเซฟ ซึ่งอยู่ในมือของเอฟราอิม และไม้ของเผ่าต่างๆของชนอิสราเอลที่เป็นพวกพ้อง ประกอบเข้ากับไม้ของยูดาห์ให้เป็นไม้อันเดียวกันอยู่ในมือของเรา จงชูไม้ทั้งสองอันที่เจ้าเขียนไว้ต่อหน้าพวกเขา และบอกพวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เราจะนำชนชาติอิสราเอลออกมาจากชาติต่างๆ ที่พวกเขาไปนั้น เราจะรวบรวมพวกเขามาจากรอบทิศ พากลับสู่ดินแดนของพวกเขา เราจะทำให้พวกเขาเป็นชนชาติเดียวในดินแดนนั้น ให้อยู่บนภูเขาต่างๆของอิสราเอล จะมีกษัตริย์องค์เดียวปกครองเหนือภูเขาทั้งหมด พวกเขา จะไม่แยกเป็นสองชาติหรือสองอาณาจักรอีกต่อไป พวกเขาจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินด้วยรูปเคารพต่างๆหรือเทวรูปอันชั่วช้าสามาน หรือด้วยการล่วงละเมิดใดๆของพวกเขา เพราะเรา จะช่วยไม่ให้พวกเขาหวนกลับไปทำบาปอีก เราจะชำระล้างพวกเขา พวกเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา ดาวิดผู้รับใช้ของเรา จะเป็นกษัตริย์ปกครองพวกเขา พวกเขาจะมีผู้เลี้ยงคนเดียว พวกเขาจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา และใส่ใจทำตามกฎหมายของเรา พวกเขาจะอาศัยในดินแดนซึ่งเรา มอบให้แก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา ดินแดนซึ่งบรรพบุรุษของพวกเจ้าอาศัยอยู่ พวกเขากับลูกหลานจะอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไป และดาวิดผู้รับใช้ของเรา จะเป็นเจ้านายของพวกเขาตลอดไป เราจะทำพันธสัญญาแห่งสันติภาพกับพวกเขาเป็นพันธสัญญานิรันดร์ เราจะสถาปนาพวกเขาไว้ และทวีจำนวนของพวกเขา เราจะตั้งสถานนมัสการของเราไว้ท่ามกลางพวกเขาตลอดไป ที่พำนักของเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา เมื่อนั้นชนชาติทั้งหลายจะรู้ว่า เราผู้เป็นพระยาเวห์ทำให้อิสราเอลเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เมื่อสถานนมัสการของเราอยู่ท่ามกลางพวกเขาตลอดไปเป็นนิจ พระธรรมเอเสเคียลบทที่ สามสิบแปด พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงมุ่งหน้าประนามโกกแห่งดินแดนมาโกก เจ้านายคนสำคัญแห่งเมเชกและทูบาล จงพยากรณ์กล่าวโทษเขา และกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า โกกเจ้านายคนสำคัญแห่งเมเชก และทูบาลเอ๋ย เราเป็นศัตรูกับเจ้า เราจะทำให้เจ้าหันกลับ จะเอาเบ็ดเกี่ยวขากรรไกรของเจ้า และลากเจ้าออกไปพร้อมกองทัพทั้งปวงของเจ้าคือม้า และพลม้า ซึ่งมีอาวุธครบมือ ทั้งกองกำลังมือมาที่ถือโล่น้อยใหญ่และทุกคนที่กวัดแกว่งดาบ เปอร์เซีย คูช และพูด จะไปด้วย ทุกคนล้วนถือโล่และสวมหมวกเกราะ พร้อมทั้งโกเมอร์กับทหารทั้งปวง และทั้งเบโทการมา จากภาคเหนืออันไกลโพ้นกับทหารทั้งปวง มีหลายประชาชาติที่ร่วมกับเจ้า เจ้ากับกองกำลังทั้งปวง ที่ชุมนุมกันรอบเจ้า จงเตรียมพร้อม และรับคำสั่งเกี่ยวกับพวกเขา หลายวันผ่านไปเจ้าจะถูกเรียกมารบ อีกหลายปีข้างหน้าเจ้าจะบุกดินแดนซึ่งว่างเว้นจากสงคราม ซึ่งประชากรดินแดนนั้นถูกรวบรวมมาจากหลายชาติสู่ภูเขาต่างๆของอิสราเอล ซึ่งถูกทิ้งร้างมานาน พวกเขาถูกพามาจากชาติต่างๆบัดนี้เขาทั้งหมดอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เจ้ากับกองทหารทั้งปวง และชนหลายชาติที่ร่วมกับเจ้า จะยกพลขึ้นไปรุกกระหน่ำอย่างพายุ เจ้าจะเป็นเหมือนเมฆปกคลุมดินแดนนั้น พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ในวันนั้นความคิดจะแวบเข้ามาในใจของเจ้า และเจ้า จะคิดก่อการร้าย เจ้าจะกล่าวว่า เราจะบุกดินแดนซึ่งหมู่บ้านต่างๆไม่มีปราการ เราจะโจมตีชนชาติซึ่งรักสงบและไม่ระแวงภัย เขาทั้งปวงอาศัยอยู่โดยปราศจากกำแพงประตูและด่านประตู เราจะปล้น และริบข้าวของและรบกับที่ปรักหักพังซึ่งบัดนี้มีคนอยู่อาศัย และสู้กับประชากรที่รวบรวมมาจากชาติต่างๆซึ่งร่ำรวยด้วยฝูงสัตว์ และผลผลิตต่างๆที่อาศัยอยู่ใจกลางดินแดนนั้น เชบากับเดดานและบรรดาพ่อค้าวานิชของทารชิต และหมู่บ้านทั้งหมดของมัน จะกล่าวแก่เจ้าว่า ท่านมาปล้นชิงหรือ ท่านระดมพลมาริบข้าวของหรือ มาขนเงินทอง ริบฝูงสัตว์ผลผลิตต่างๆและยึดของเชลยไปมากมายหรือ ฉะนั้นบุตรมนุษย์เอ๋ยจงพยากรณ์และกล่าวแก่โกกว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ในวันนั้นเมื่ออิสราเอลประชากรของเราอาศัยอยู่อย่างสงบ เจ้าจะไม่สังเกตเห็นหรือ เจ้าจะมาจากถิ่นของเจ้าในภาคเหนือไกลโพ้น ทั้งเจ้าและชาติต่างๆที่ร่วมกับเจ้า ทุกคนล้วนขี่ม้ามาเป็นกองกำลังยิ่งใหญ่ และเป็นกองทัพเข้มแข็งยิ่งนัก เจ้าจะบุกมาสู้กับอิสราเอลประชากรของเราเหมือนเมฆปกคลุมดินแดน โกกเอ๋ย ในกาลข้างหน้าเราจะนำเจ้ามาสู้รบกับดินแดนของเรา เพื่อชนชาติทั้งหลายจะรู้จักเรา เมื่อเราสำแดงความบริสุทธิ์ของเราผ่านทางเจ้าต่อหน้าต่อตาผู้เขา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เจ้าเป็นผู้นั้นไม่ใช่หรือที่เรากล่าวถึงในสมัยก่อน ผ่านทางผู้รับใช้ของเรา คือบรรดาผู้เผยพระวจนะของอิสราเอล ในเวลานั้น พวกเขาพยากรณ์อยู่หลายปีว่า เราจะนำเจ้ามาสู้กับพวกเขา ในวันนั้นจะเกิดเหตุการณ์ดังนี้คือ เมื่อโกกโจมตีดินแดนอิสราเอล เราจะบันดาลโทสะรุนแรง พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น ด้วยความร้อนใจ และความเดือดดาล เราขอประกาศว่าเมื่อถึงเวลานั้น จะเกิดแผ่นดินไหวอย่างร้ายแรงในดินแดนอิสราเอล ปลาในทะเล นกในอากาศ สัตว์บก สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดและมนุษย์บนพื้นผิวโลก จะสั่นสะท้านต่อหน้าเรา ภูเขาทั้งหลาย จะคว่ำทลาย หน้าผาแตกเป็นเสี่ยงๆและกำแพงทุกแห่งทลายราบกับพื้น เราจะเกณฑ์ดาบเล่มหนึ่งมาสู้กับโกก บนภูเขาทุกแห่งของเรา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น ดาบของทุกคนจะฟาดฟันกับพี่น้องของตน เราจะลงโทษเขาด้วยโรคระบาดและการนองเลือด เราจะเทฝนห่าใหญ่ ลูกเห็บ และไฟกำมะถันลงใส่โกก และกองทหารของเขาตลอดจนชนชาติต่างๆที่ร่วมกับเขา เราจะแสดงความยิ่งใหญ่และความบริสุทธิ์ของเราเช่นนี้ และเรา จะสำแดงตนให้เป็นที่รู้จักต่อหน้าต่อตาชนชาติทั้งหลาย เมื่อนั้นพวกเขาจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ พระธรรมเอเสเคียลบทที่ สามสิบเก้า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะกล่าวโทษโกกว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า โกกผู้เป็นเจ้านายคนสำคัญแห่งเมเชกและทูบาลเอ๋ย เราเป็นศัตรูกับเจ้า เราจะทำให้เจ้าหันกลับ และลากเจ้าไป เราจะนำเจ้ามาจากเหนือสุด และส่งเจ้ามารบกับภูเขาต่างๆของอิสราเอล แล้วเรา จะฟาดให้คันธนูหลุดจากมือซ้ายของเจ้า และทำให้ลูกธนู ร่วงจากมือขวาของเจ้า เจ้าและทหารทั้งหมด กับชนชาติต่างๆที่ร่วมกับเจ้า จะล้มลงบนภูเขาทั้งหลายของอิสราเอล เราจะยกเจ้าให้เป็นอาหารของแร้งกาและสัตว์ป่าทั้งปวง เจ้าจะล้มลงในทุ่งกว้างเพราะเราได้ลั่นวาจาไว้แล้ว พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนี้ เราจะส่งไฟลงมาบนมาโกก และบนบรรดาคนที่อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย ตามดินแดนชายฝั่งทะเล และพวกเขาจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ เราจะทำให้นามอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเป็นที่รู้จักในท่ามกลางอิสราเอลประชากรของเรา เราจะไม่ปล่อยให้นามอันศักดิ์สิทธิ์ของเราถูกลบหลู่อีกต่อไป และประชาชาติทั้งหลายจะรู้ว่า เราผู้เป็นพระยาเวห์ คือองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล วันนั้น กำลังจะมาถึงแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น นี่เป็นวันที่เราได้ลั่นวาจาไว้ แล้วบรรดาคนที่อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆของอิสราเอล จะออกไปเก็บอาวุธมาเผาเป็นเชื้อเพลิง ทั้งโล่น้อยใหญ่ คันธนู ลูกธนู กระบองศึกและหอก เขาจะใช้อาวุธเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิงตลอดเจ็ดปี เขาไม่จำเป็นต้องเก็บฟืนจากทุ่ง หรือตัดฟืนจากป่า เพราะจะใช้อาวุธทั้งหลายเป็นเชื้อเพลิง และเขาจะปล้นผู้ที่ปล้นเขา และจะแย่งชิงผู้ที่แย่งชิงของของเขา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น ในวันนั้น เราจะจัดสุสานให้โกกในอิสราเอล เป็นหุบเขาของคนที่เดินทางไปทางตะวันออกมุ่งหน้าสู่ทะเลนั้น มันจะกีดขวางทางของคนที่สัญจรไปมา เพราะโกกและกองกำลังทั้งหมดของเขา จะถูกฝังไว้ที่นั่น ผู้คน จะเรียกที่นั่นว่าหุบเขา ฮาโมนโกก พงศ์พันธุ์อิสราเอลจะฝังศพพวกเขาตลอดเจ็ดเดือนเพื่อชำระแผ่นดินให้สะอาด ประชาชนทุกคนจะช่วยกันฝังศพพวกเขา และวันที่เราได้รับเกียรติสิรินั้น จะเป็นวันรำลึกสำหรับพวกเขา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น จะมีการว่าจ้างคนให้ชำระดินแดนนั้นสม่ำเสมอ บางคน ก็จะไปทั่วแดน บางคนก็ฝังศพคนที่ตายเกลื่อนอยู่ตามพื้นดิน เมื่อสิ้นเจ็ดเดือนแล้ว พวกเขาจะเริ่มออกค้นหา ขณะไปทั่วดินแดน ใครเห็นกระดูกของคน ก็จะเอาเครื่องหมายปักไว้ข้างๆรอจนคนขุดหลุมมาฝังกระดูกนั้นในหุบเขาฮาโมนโกก ที่นั่น จะมีเมืองหนึ่งชื่อฮาโมนา พวกเขาจะชำระแผ่นดินให้สะอาดเช่นนี้แหละ บุตรมนุษย์เอ๋ย พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า จงร้องเรียกนกและสัตว์ป่าทุกชนิดว่า จงมาชุมนุมกันอย่างพร้อมหน้าจากทุกทิศเถิด มากินของสังเวยที่เราเตรียมไว้ให้ เป็นการสังเวยครั้งใหญ่บนภูเขาต่างๆของอิสราเอล เจ้าจะได้กินเนื้อและดื่มเลือดที่นั่น เจ้าจะกินเนื้อของผู้เกรียงไกร และดื่มเลือดของบรรดาเจ้านายของโลก ราวกับเขาเหล่านั้นเป็นแกะผู้ ลูกแกะ แพะและวัวผู้ ล้วนแต่เป็นสัตว์อ้วนพีจากบาชาน เจ้าจะกินไขมันจนอิ่มแปร่ และดื่มเลือดจนเมามายจากเครื่องสังเวยที่เราเตรียมไว้ให้เจ้า ที่โต๊ะของเรา เจ้าจะกินม้า พลม้า บุรุษผู้เกรียงไกรและนักรบทุกประเภทจนอิ่มหนำ พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น เราจะสำแดงเกียรติสิริของเรา ท่ามกลางชนชาติต่างๆและมวลประชาชาติจะเห็นโทษทัณฑ์ที่เราบันดาล และเห็นมือที่เราฟาดภูเขา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป พงศ์พันธุ์อิสราเอลจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเขา และประชาชาติทั้งหลายจะรู้ว่าประชากรอิสราเอลตกเป็นเชลยเพราะบาปของตน เพราะพวกเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา เราจึงซ่อนหน้าจากพวกเขา และมอบพวกเขาให้ศัตรู แล้วเขาทั้งหมดก็ล้มตายด้วยคมดาบ เราจัดการกับพวกเขาตามมลทินและการล่วงละเมิดของพวกเขา และเราซ่อนหน้าจากพวกเขา ฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า บัดนี้ เราจะนำยาโคบกลับจากการเป็นเชลย และเราจะเวทนาสงสารประชากรอิสราเอลเพราะเราหวงแหนนามอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา พวกเขา จะลืมความอัปยศอดสูและความไม่ซื่อตรงทั้งปวงที่พวกเขาแสดงต่อเรา เมื่อพวกเขาอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยในดินแดนของตน โดยไม่มีใครทำให้พวกเขาหวาดกลัว เมื่อเรานำพวกเขากลับมาจากชาติต่างๆ และรวบรวมมาจากนานาประเทศของฝ่ายศัตรู เราจะสำแดงตัวเราเองว่าบริสุทธิ์ผ่านทางพวกเขาต่อหน้าประชาชาติทั้งหลาย เมื่อนั้นพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา เพราะถึงแม้เราส่งพวกเขาไปเป็นเชลยท่ามกลางชนชาติต่างๆเราจะรวบรวมพวกเขากลับมายังดินแดนของตนเองโดยไม่ปล่อยทิ้งไว้สักคนเดียว เราจะไม่ซ่อนหน้าจากพวกเขาอีกแล้วเพราะเราจะเทวิญญาณของเราเหนือพงศ์พันธุ์อิสราเอล พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น
พระธรรมสองเปโตรบทที่สอง แต่ก็มีผู้เผยพระวจนะเท็จในหมู่ประชากรเช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนผิดท่ามกลางพวกท่าน พวกเขาจะแอบนำคำสอนผิดซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายเข้ามา พวกเขาถึงกับปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เจ้าชีวิตผู้ได้ทรงไถ่พวกเขา ซึ่งการทำอย่างนี้นำความพินาศมาสู่พวกเขาเองอย่างรวดเร็ว หลายคนจะเดินตามแนวทางอันน่าละอายของเขา สร้างความเสื่อมเสียแก่ทางแห่งความจริงด้วยความโลภผู้สอนผิดเหล่านี้จะแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อตักตวงผลประโยชน์จากท่าน คำตัดสินโทษคนเหล่านี้แขวนอยู่เหนือหัวของเขามาเนิ่นนานแล้ว ความพินาศกำลังจะมาถึงเขาแล้ว เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงละเว้นทูตสวรรค์ที่ทำบาป แต่ทรงส่งลงนรกเข้าคุกมืดรอการพิพากษา พระองค์ไม่ได้ทรงละเว้นโลกในสมัยโบราณเมื่อทรงให้น้ำท่วมคนอธรรมที่อยู่ในโลก แต่ทรงปกป้องโนอาห์ผู้ประกาศความชอบธรรมกับคนอื่นๆอีกเจ็ดคน พระองค์ได้ทรงลงโทษเมืองโสโดมกับโกโมรา โดยเผาให้วอดวายเป็นเถ้าถ่าน เพื่อเป็นตัวอย่างของสิ่งที่จะเกิดแก่คนอธรรม และพระองค์ได้ทรงช่วยโลทผู้ชอบธรรมซึ่งทุกข์ยากลำบากใจ เนื่องด้วยชีวิตโสมมของคนไร้ศีลธรรม เพราะผู้ชอบธรรมคนนี้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกเขา จิตวิญญาณอันชอบธรรมของเขาย่อมทุกข์ทรมานเนื่องจากได้เห็นได้ยินพฤติกรรมที่ชั่วร้ายอยู่วันแล้ววันเล่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว พระเจ้าย่อมทรงทราบว่าจะช่วยคนชอบธรรมให้รอดพ้นจากการทดลองได้อย่างไร และจะกักคนอธรรมไว้รอวันพิพากษา ขณะเดียวกันก็ลงโทษพวกเขาไปเรื่อยๆได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระเจ้าจะทรงลงโทษคนที่ปล่อยตัวไปตามความปรารถนาของวิสัยบาป ที่ทำให้เป็นมลทินและลบหลู่ผู้ทรงอำนาจ คนเหล่านี้กล้าบ้าบิ่นและอวดดี สบประมาทเทพเบื้องบนโดยไม่สะทกสะท้าน ซึ่งแม้แต่ทูตสวรรค์ผู้มีพละกำลังและฤทธิ์อำนาจเหนือกว่า ยังไม่ได้กล่าวสบประมาทเมื่อกล่าวโทษเทพเหล่านี้ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่คนเหล่านี้สบประมาทสิ่งที่ตนไม่เข้าใจ พวกเขาเป็นเช่นสัตว์เดรัจฉานที่ทำอะไรตามสัญชาตญาณ เกิดมาเพียงเพื่อถูกล่าทำลาย และเขาจะพินาศไปเหมือนสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน สิ่งเลวร้ายที่เขาได้ทำจะคืนสนองเขา คนเหล่านี้ถือว่าการมั่วสุมเสเพลเฮฮาทั้งกลางวันแสกๆเป็นความบันเทิง เขาเป็นสิ่งแปดเปื้อนและรอยด่างพร้อย เขาหาความสำราญใส่ตนขณะร่วมงานเลี้ยงกับพวกท่าน แววตาของเขาเปี่ยมด้วยการล่วงประเวณี เขาทำบาปไม่เลิกรา เขาล่อลวงคนที่ไม่หนักแน่น เขาช่ำชองในความโลภ พวกเขาคือเผ่าพันธุ์ที่ถูกสาปแช่ง เขาละทิ้งทางที่ถูกและเตลิดไปตามทางของบาลาอัมบุตรเบโอ ผู้รับสินจ้างทุจริต แต่ผู้เผยพระวจนะคนนี้ถูกลาตำหนิ สัตว์ซึ่งพูดไม่ได้กลับเอ่ยออกมาเป็นเสียงมนุษย์ และได้ยับยั้งความบ้าคลั่งของเขา คนเหล่านี้คือบ่อแล้งน้ำ คือหมอกที่ถูกพายุพัดไป นรกมืดมิดรอพวกเขาอยู่ เพราะเขาพูดจาโอ้อวดลมๆแล้งๆ และใช้ราคะตัณหาตามวิสัยมนุษย์ บาปหนามาล่อลวงคนทั้งหลายที่เพิ่งหนีพ้นจากบรรดาผู้ที่ดำเนินชีวิตในทางที่ผิด พวกเขาสัญญาว่าจะให้คนเหล่านั้นเป็นอิสระ แต่ตัวเขาเองยังเป็นทาสของความเสื่อมทราม เพราะคนเราถูกสิ่งใดครอบงำ ย่อมเป็นทาสของสิ่งนั้น ถ้าพวกเขาได้หนีพ้นมลทินโลกมาแล้ว โดยการรู้จักพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา แล้วยังหวนกลับไปข้องเกี่ยว และพ่ายแพ้แก่มัน บั้นปลายของพวกเขาก็กลับเลวร้ายยิ่งกว่าเริ่มแรก ถ้าพวกเขาไม่รู้จักทางแห่งความชอบธรรมเสียเลย ก็ยังดีกว่าได้รู้จัก แล้วหันหลังให้พระบัญชาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสืบทอดมาถึงพวกเขา พวกเขาก็เป็นไปตามสุภาษิตที่ว่า สุนัขหวนกลับไปหาสิ่งที่มันสำรอกออกมา และที่ว่า สุกรที่อาบน้ำแล้ว ย้อนกลับไปเกลือกกลั้วในปลักโคลน